ค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นไงล่ะในที่สุดก็มาถึง part ของเราแล้ว
โล่ง โล่งใจมากครับผมโล่งใจ
เออ เออ
เพราะว่าตอนแรกก็อย่างที่พี่นิวบอกเนาะวันที่ Final EP ก็คือแบบตอนแรกมีการคุยกันตลอดว่าเดี๋ยวจะทำเดี๋ยวจะไม่ทำอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายก็แบบว่าพอได้เห็นแบบบนจอมอนิเตอร์ของทุกคนว่าเอ้ยเขาจะทำจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบโล่งใจแล้วก็ดีใจมากๆดีใจกับ
อืม อืม
หลิวด้วยดีใจกับทุกคนด้วยที่แบบเราได้ไปกันต่อครับผม
เออ จริงๆมันก็น่าจะได้ไปกันต่ออยู่แล้วแหละเพราะว่าแบบว่าด้วยเคมีของคุณสองคนแล้วมันดีมากๆเลยหลายคนชม
อ่า จริงเหรออันนี้ขอบคุณมากครับคือด้วยความแบบเราเป็นนักแสดงเราก็ไม่รู้หรอกว่าคนดูเขาคิดยังไงกับเราอะครับเราก็แสดงความเป็นแบบธรรมชาติความเป็นตัวเองครับผม
อืม อืม อืมแต่ว่าใต้ฟ้าใต้ฝุ่นเนี่ยมันจะดราม่าจัดๆเลยทีพี่เวอร์ยังไงล่ะมันจะยังไงล่ะทีเนี้ย น้ำตามันจะเปียกปอนกันหรือเปล่า
เออ จริงๆอะมันเป็นบทที่ท้าทายกับผมมาก
อืมอืม
ครับแล้วก็โชคดีคือมันเป็นบทที่แบบหลิวถนัดคือหลิวถนัดดราม่ามากแล้วก็พี่นิวด้วยพี่นิวถนัดทำซีรีส์ดราม่าอย่างเช่นแบบ
อืม อืม
ถ้าทุกคนได้ดูก็ด้ายแดงองศาศูนย์เงี้ยครับคือทุกคนไว้ใจงานพี่นิวได้เลยเดี๋ยวผมขอไปซ้อมร้องไห้ก่อน
อืมอืม เออ เออ
<laughs> จะได้เผื่อต้องใช้ในเรื่องอะไรเงี้ยครับ
เออแล้วมันจะขนาดไหนขนาดแบบว่าเราโผล่มานิดๆแต่มันยังขมเลยอะ
อืม
แล้วนี่เดี๋ยวเรามาเต็มเต็มมันจะขมขนาดไหนพี่เวอร์
ผมว่าถ้าทุกคนดูเนี่ยต้องเติมน้ำตาลเตรียมน้ำตาลมาเติมหน่อยเพราะว่าน่าจะขมมากเพราะจากนิยายคือแบบ คือในมันจะมีสองเล่มเนาะเล่มแรกคือแบบเศร้ามากแล้วเล่มที่สองถึงจะแบบเอ้ย
อืม
happy อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ก็ต้องรอดูยังไงครับ
แต่ครึ่งพันแรกเราจะโดนแฟนๆทุบหรือเปล่าว่าทำลายต้นหลิวอย่างงี้
ไม่คือภาคแรกคือถ้าดูจริงคือตัวละครต้นฟ้าเนี่ยพยายามจะแบบ ไปคุยกับน้องพยายามจะแบบว่าเออไปหาอะไรเงี้ยแต่เป็นน้องที่แบบว่าบ่ายเบี่ยงเพราะว่าเขามีแบบความลับอะไรบางอย่างที่ไม่อยากบอก
อืม แต่ว่าเขาเมินเรานะเขาเชิดเราแล้ว
ใช่เขาเมินเราก็ถ้าทุกคนได้ดู EP สุดท้ายก็คือแบบ ผมไม่อยากโดนเมินแล้วอ่ะ
อื
เงี้ยครับใช่
ม มันทิ้งไว้ให้เจ็บอยู่นะ
คือไต้ฝุ่นอ่ะใจร้ายโอ้ต้นฟ้าใจดีจริงๆ
เออ เว้ยจริงเหรอ
จริงๆก็ดูในซีรีส์ได้
แล้วยังไงมามีจะให้กำลังใจคุณหรือว่าคุณจะโดนมามีตี
โอ้ยก็อย่าตีกันเลยนะฮะถึงตีก็อย่าตีแรงอะไรเงี้ย
เออถึงว่าในซีรีส์มันจะขมแต่ในความเป็นจริงมันหวานมากนะบีเวอร์ช่วงนี้
จริงเหรอก็ตามที่ทุกคนเห็นกันครับผม
เออขนาดเมื่อวานนี้คุณไปออกอีเวนต์กันแบบรู้สึกว่าเอ้ยแบบคู่เรามัน
อ่า
sync กันมากขึ้นไหมบีเวอร์
ใช่ผม มากขึ้นเลยครับคืออย่างที่ผมบอกคือในตั้งแต่สมัยสามเรื่องแรกคือแบบ
อืม
เราจะไม่พยายามแบบว่าเฮ้ยเราสนิทกันมากให้แบบคนดูได้เห็นอะไรเงี้ยคือเราจะ ให้เวลาเป็นตัวนำพาผมรู้สึกว่า
ให้รักนำทางอะเหรอ
ให้เรานำทางก็ได้คือผมเป็นคนที่แบบคือถ้าเพิ่งเจอใหม่ๆผมไม่สามารถแบบเฮ้ยผมสนิทกับคุณมากแล้วผมต้องบอกคนอื่นว่าสนิทกันมากเลยผมปล่อยให้เวลามันพาไปเรื่อยๆแล้วแบบทุกคนที่ได้เห็นน่ะ
แล้วมันพาไปที่ไหน
ก็พาไปเรื่อยๆครับผมบอกไม่ได้ถ้าทุกคนได้เห็นจะเห็นเองว่าเออเราแบบเราสนิทสนมกันมากขึ้นเราซิงค์เราสามารถ
เออ อืม
คุยกันได้แบบทุกเรื่องครับผม
อืมอย่างเมื่อวานนี้แบบมีช็อตที่พี่เห็นแบบแฟนๆถ่ายมาตอนรวมพลแบบว่าแอบเห็นในไทม์ไลน์ที่บอกว่ายิ้มหวานให้กับซีรีส์อยู่ดีพวกคุณก็เอียงคอเงี้ยเลย
อ๋อถ้าหวานๆเฮ้ยอันนั้น miracle นะ
เออสุดยอดเลยทุกคนบอกว้าว
ผมก็ คือมันเป็นไปเองครับตามแบบ
เออ
ตามธรรมชาติ
แล้วก็องศาเดียวกันหน้าเดียวกันด้วย
เออประเด็นคือมันข้างเดียวกันไง
เออ
<laughs> งงเหมือนกันแต่ก็นั่นแหละครับคือเป็นหลักฐานครับว่าเรา sync กันมากขึ้น
เออเป็นไงแล้วแบบต้นหลิวเขาน่ารักไหมน่ารักนะระหว่างน่ารักกับน่าแกล้งอะไรมันมากกว่ากัน
โหยพอๆเลยอ่ะคือยังไงดีคือน่ารักเขาน่ารักอยู่แล้วทุก
อืม
คนรู้นะครับส่วนหน้าแกล้งนี่คือแบบตอนแรกผมไม่แกล้งเขาเลย
อืม
เพราะว่าคนในกองแกล้งเขาบ่อยอะไรเขาจะเป็นคนที่แบบว่าอ่ะสมมติผมจี้เขาสมมติว่าเขาอยู่เฉยๆเงี้ยแล้วผมไปจี้เขาใช่ไหมเขาจะพูดสิ่งในใจออกมาอะไรอย่างงี้
อ่า เออใช่เพราะเห็นอย่าง EP สุดท้ายคุณก็พยายามแบบรอจังหวะการเผลอของเขาก็
เออ
คือพยายามจะแกล้งเขาตลอดเวลา
ผมกลัวเขาแบบนี่ไงหมด energy ไงอะไรเงี้ยคือเขาเป็นคนแบบว่าหมด
อืม
energy ง่ายไงเขาแบบผมเลยต้องเติม
เออ
energy ให้เขาช็อตไฟไปทีนึงเออ
ช็อตเขาเลยนะเขาสะดุ้งเลย
สะดุ้งแล้วก็มาตบตบมาตบ
สี่ขาใช่ไหมแต่ว่าในบรรดาสี่จิ๋วเขาคือจิ๋วเล็กสุดเลยนะจิ๋วหลิวสุดเลย
เข่าเบาๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ จริงตัวเล็กมากตัวเล็กมาก
เออ
มันก็ดีแล้วนะ
เออ
<laughs> ผมก็ดีแล้วมันดูเหมาะสมกัน
เป็นยังไงเวลาแบบอยู่กับต้นหลิวมันเป็นมันแบบยังไงบ้างเวลาอยู่กันแบบเราอยู่กันสองคนอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ไงบ้างเหรอ อืมเป็นยังไงบ้างเหรอคือผมตอบไม่ได้เพราะว่าณตอนนั้นคือเราไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นยังไงอะคือมันเป็นแบบ มันเป็นความสบายใจแล้วกันคือแบบ ถ้าเราอยากจะคุยอะไรก็คุยอะไรเงี้ยหรือว่าเราอยากจะแบบมีมุมส่วนตัวแต่ละคนก็ส่วนตัวแต่ว่าเราก็จะอยู่ใกล้ๆกันอยู่แล้วเราจะสัมผัสได้ว่าเออเขาอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยครับอืม
คุณรู้สึกไหมว่าแบบว่าตั้งแต่ตอนแรกที่ต้องมาร่วมงานกันจนแบบเนี้ยมันเหมือนแบบว่ามันเหมือนเขามีอะไรมาเปลี่ยนแปลงในตัวเราบ้างไหม
หืมเปลี่ยนแปลงเหรอ จริงๆผมรู้สึกว่าเขาเป็นน่าจะเป็น partner ที่แบบในการทำงานที่แบบว่าทำให้เราแบบเติมไฟเรามากมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าเหมือนที่ผ่านมาเราก็ทำงานเราก็อยู่มาประมาณนึงครับผมแล้วก็แบบเพิ่งมาเจอ partner เนี้ยที่รู้สึกว่าทำงานแล้วมันคลิกกับเราแบบที่สุดเลยครับแล้วก็ทำให้เราแบบมีกำลังใจในการแบบทำงานในการแบบออกอีเวนต์ในการเจอผู้คนอะไรเงี้ยมากขึ้นครับผมถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีครับผม
เหมือนเขาเป็นความน่ารักรอบๆตัวเราอย่างนี้ได้ไหม
ก็อันนั้นก็ถูกอันนั้นก็ถูกแต่ไม่ใช่แค่ผมไงคนอื่นก็น่ารักเออ
เออ เออแต่ว่าเราก็สัมผัสได้ว่าคุณเองก็เหมือนแบบเป็นทำให้กว่าคนค้นพบต้นหลิวเพิ่มขึ้นจากการมาอยู่กับบีเวอร์นะ
จริงเหรออันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าคือผมมีความคิดอยู่แล้วตลอดตลอดว่าแบบถ้าเราได้ร่วมทำงานกับใครอะแบบ
เออ
อยากให้เขาแบบมีคนรักเขาเยอะๆมากเพราะว่าทุกคนเป็นคนที่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเป็นคนที่แบบเออคือแบบถ้าคุณจะอยากรักศิลปินสักคนหนึ่งอะก็ควรจะเป็นพวกเขาควรจะเป็นหลิวอะไรเงี้ยครับเพราะว่าทุกคนน่ารักมากจริงๆแล้วก็คือถ้าทุกคนได้ดีผมก็ดีใจไปด้วยอย่างเงี้ยเพราะว่าเรามาด้วยกันเนี่ยเราต้องไปด้วยกันเนี่ยครับอืม
เออเขาควรถูกรักแล้วเรารักเขายัง
<laughs> รักรักรักเออ
เออ ไหนบอกความน่ารักของต้นหลิวมาสักสามข้อสิ
เขาน่ารักเหรอ เขาเป็นคน <laughs> เป็นคนเด๋อๆอ่ะคือแบบว่าเขาแบบเขาจะเป็นแบบ อย่างเงี้ย แต่เวลาเขายิ้มทีก็แบบโลกสดใสไปเลย
เออ
ใช่เหมือนผมเคยพูดไปแล้วว่าชอบให้แกยิ้มอะไรอย่างเงี้ยมันดูสดใสดีอะไรเงี้ยครับข้อที่สองคือเขาเป็นคนแบบ take care อะไรเงี้ยครับ
อืม
ถึงคือเขาจะเป็นคนละสไตล์พี่เอิร์ธอะไรเงี้ยเขาจะไม่ได้เหมือนพี่เอิร์ธแต่ว่าเขาจะเป็นคนแบบรู้ตลอดว่าเราทำอะไรเราแบบว่าเออเราต้องการอะไรเขาจะมา take care เราตลอดครับผม
คอย support เรา
ใช่ประมาณนี้ส่วนข้อที่สามรู้สึกว่า ก็จริงๆก็เป็นความสบายใจคือผมเป็นคนชอบแบบว่าผมเป็นคนชิวๆว่าตามหลักผมชอบคนที่แบบอยู่ด้วยแล้วสบายใจแล้วเขาก็เป็นตรงนั้นให้ผมได้หรือว่ามันเป็นสิ่งน่ารักแล้วกันครับรู้สึกดีที่ได้ทำงานร่วมกันครับผม
อย่างเรื่องนี้เขาเป็นความน่ารักแต่เดี๋ยวในเรื่องเขาจะร้องไห้เราจะสงสารเขาไหมอ่ะขนาดเห็นที่มีคนปล่อยมาที่แบบว่าเป็นเวิร์กช็อปหรืออะไรที่เรา
อ่า
มันน่าสงสารมากเลยนะบีเวอร์
น่าสงสารมากน่าสงสารมากแต่ว่า ก็ตาม
ใจเรามันจะไหวเหรอใจเรามันจะแข็งพอเหรอ
ผมจะพยายามฮะผมจะพยายามเต็มที่เพื่อให้แบบว่าเราไม่ร้องตามเขาอะไรอย่างนี้ไม่มันเป็น
เออ
เรื่องของพอต้องเข้าตัวละครอย่างเงี้ยเราก็ต้องคิดแบบตัวละครเนาะ
เออ
ก็จะพยายามแบบว่าเป็นต้นฟ้า
แต่ถ้าเป็นพี่บีเวอร์ล่ะพี่บีเวอร์จะมองว่าไง
ผมสงสารพี่สงสารอะไรเงี้ยผมแบบ
เออเขาจิ๋วเดียวแล้วนิดเดียวเองนะ
เออคนร้องไห้ผมไม่ไหวอะผมต้องแบบ เข้าไปปลอบเข้าไปอะไร
เออ
อืมใช่ ไม่ได้จริง
แล้วอย่างนี้เราจะอยู่ support เขาในซีนที่เขาต้องร้องไห้หรือเปล่า
ต้องถามผมก่อนอยากให้อยู่ไหม <laughs> คือถ้าเขาอยากให้อยู่ผมก็จะอยู่ตรงนั้นแหละอยู่แบบอยู่หลังมอนิเตอร์อยู่อาจจะบอกหลิวร้องอีก
เออ เออ อ้าว
ร้องอีก
<laughs> ไม่ใช่ต้องหยุดร้องเออต้องหยุดร้อง
<laughs> ยังไม่พอ เอาละเอาละผิดผิด อ่ะหยุดร้องได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออแล้วอะงั้นเราเคยเห็นเขาร้องไห้เรามีวิธีไงปลอบใจเขาไม่ให้เขาร้องไห้
ผมอะก็ง่ายๆเขาตบไหล่แบบเอ้ยแกไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยให้แบบแกหลุดแบบจากสิ่งที่แกคิดออกมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
เออ เออ
คนเราก็จะมีวิธีที่แบบว่าจะแบบเล่นร้องไห้เนาะเขาจะมีวิธีคิดต่างกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะแบบเออแบบไม่เป็นไรมันโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วพี่ต้นฟ้าจะมีน้ำตาซึมไหม
ต้นฟ้าต้นฟ้า
เออต้นฟ้าจะมีน้ำตาซึมไหม
โอ้ยผมว่าซึมแน่คือผมเป็นคนร้องไห้ยากแต่ว่าเหมือนถ้าเจอคนที่ร้องไห้แบบน่าสงสารนะผมจะร้องตาม
เออก็หรองั้นเราจะร้องไห้ตามไหม
ใช่
ไหนเธอบอกจะให้เขาร้องไห้อีกไง
ก็ต้องรอดู <laughs> อันนั้นแกล้งอันนั้นแกล้ง
อ๋อแล้วจริงไปโอบไหมโอบไหม
โอ้อยู่แล้วโอ้อยู่แล้ว
เออโอ้แล้วซื้อตุ๊กตาเขาให้กระเป๋าเขานะเขาชอบมากเลยนะ
อ่ะจริงเหรอ
เออ
อ่ะได้สิได้สิ
เขาชอบพวงกุญแจห้อยกระเป๋าคุณต้องซื้อสักให้สักเขาสักอันแล้วนะ
เดี๋ยวผมจะหนึ่ง take ร้องไห้หนึ่ง take ซื้อให้หนึ่งตัว
โอเคเดี๋ยวพี่มีขายซื้อต่อพี่เลยไหม
นี่คุณค้ากำไรเกินควรนะฮะเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่เอาถามหน่อยแล้วแบบว่าถ้าอย่างเงี้ย ตอนเปิดตอนเนี้ยเราต้องเตรียมตัวอะไรไงบ้างนอกจากฟิตหุ่นแล้วอ่านบทแล้ว
อืม จริงๆผมว่าทำใจให้มันโล่งดีกว่า ใช่เพราะว่าจริงๆ
ปล่อยใจปล่อยใจเหรอ
ใช่เพราะว่าจริงๆมันกดดันนะครับใน part ที่สองเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า part หนึ่งเราทำไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็อาจจะกด
เขา เฮ้ยเราก็ทำดีเราก็ทำดีเราก็เป็นคนทำดีเหมือนกัน
อ่า ผมก็พยายามคิดว่าเราก็แบบโฟกัสที่ตัวเองไม่สวด
สวดมนต์ไหม
<laughs> รู้สึกอันนี้ต้องพึ่งตัวเองเดี๋ยวรู้สึกแบบเราเตรียมตัวให้พร้อมทำใจให้สบายแล้วก็โฟกัสมีสมาธิกับ
เออ
character กับบทกับคู่ที่เราได้เล่นอะไรเงี้ยครับ
เราจะไปจับเงินจับมือกับพี่เงินกับพี่โอ๊ตไหมว่า เราต้อง
จับจับจับคือพี่เงินคุยกับผมตลอดว่าเฮ้ยไอ้น้องไปด้วยกันนะเว้ยอะไรเงี้ยเราเต็มที่เลย
เออ เออ
เงินบอกเดี๋ยวกูจะ
พี่ใหญ่ช่วยอะไรเราบ้างเลย
ไม่ใช่ <laughs> ไม่น่าช่วยอะไรได้ พี่เงินบอกเดี๋ยวกูจะไปฟิตเนสให้หนักขึ้นกว่าเดิม
เอา
ผมพี่เงินพอแล้วคันนี้ก็มันก็ใหญ่เกินแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่เงินได้ขอความช่วยเหลือเหรอ
เออ
ไม่น่าได้สิ่งที่ดีเท่าไหร่ <laughs> ใช่แต่เราก็ไปด้วยกันใช่คือเราแก๊ง
แต่เราก็คาดหวัง
part สองเราสนิทกันอยู่แล้วครับผม
เออ
ทั้งโอทั้งพี่เงินอืม
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่า เลยไงเดี๋ยวเรารู้แน่นอน pilot ได้ถ่ายละ
อ่า
แฟนมีที่มาถึง spoil แต่ซีโชว์คู่เรามันจะเป็นยังไง
อืม เอางี้ถามก่อนอยากได้โชว์คู่นะอยากได้เพลงแบบเศร้าหรือเพลงรัก
เฮ้ยอยากได้เพลงเต้นเหมือนเขาวที่แล้วอ่ะ
เอาหรอมันจะไม่ซ้ำหรอ
ไม่แต่ว่าก็เพลงอื่นอ่ะ
ครับ ไม่ได้ยังไม่ได้ spoil คือผมถามเฉยๆว่าจะเอาอะไร
ไม่ก็ อยากได้เหมือนคราวที่แล้วอยากได้แบบนั่งบนขา
อ่าจะเป็น moment นะเนอะ
เออ
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูเพราะว่า
มันหนักไหมมันตอนนั่งหนักไหม
ไม่หนักไม่หนัก
เออแล้วงั้น
ตัวนิดเดียวเอง
เปลี่ยนจากนั่งตักเป็นอุ้มเลยไหมอุ้ม
อุ้ยถ้าคุณกดบัตรมาดูอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวผมอุ้มให้ดูเลย
เออแต่ว่าพี่เก็บตังค์ที่บีเวอร์ได้ไหม
แต่ผมต้องเห็นคุณนะ โอ้ยผมก็ไม่มีตังค์เหมือนกันช่วงนี้ <laughs> อยาก
เออ
ไปเก็บที่หลิวหลิวรวยช่วงนี้
เออ
ได้ของขวัญเยอะแยะไปหมด
แล้วเรารู้ได้ไงว่าเขารวย
เพราะเขาช่วงนี้ผมเขาถ่ายงานเยอะนะครับแล้วก็เขาก็แบบมีของขวัญอะไรจากแฟนคลับเยอะแยะเลย
แต่เมื่อวานเพิ่งได้แต่เอียนะแต่เรายกช่องเงินให้เขาเหรอ
ฮะ
แต่เรายกช่องเงินให้เขา
ให้ ยกให้เขาถือ <laughs> ให้เขาถือ
ให้เขาถือเฉยๆเหรอ
แต่ว่าเขาเข้าใจว่าผมให้เขาถือแกล้งแกล้งเขาเฉย
แล้วเราไม่แบ่งให้เขาเลยเหรอ
แบ่งให้ก็ผมก็มันจะให้เป็นเงินผมแบบ feel แบบเลี้ยงข้าวบ้างไปอะไรบ้าง
เอออะอย่างงั้นอย่างเมื่อวานเนี้ยอ่ะเฮียบีเวอร์เลี้ยงอาหมวยตัวเล็กยังไงวะเมื่อวานเนี้ย
ผมติดไว้ก่อนเพราะว่าคือติดไว้เพราะว่าทุกคนแบบยุ่งมาคือผมต้องไปงานต่อ ก็เดี๋ยวค่อยไปกินข้าวตอนหลัง
อ๋อ ก็เฮียก็ยกช่อให้เลยให้หมวยตัวเล็กไปเลย
เดี๋ยวมันบ้านแอดมินผมจะด่าผมเอา
ไม่เป็นไรพี่แอดมินเข้าใจ
<laughs> หรอ จริงก็ป่ะเนี่ย
เชื่อพี
ไม่ผมมันจะไม่ให้เป็นเงินเพราะว่ามันจะดูแบบ
่ ให้เป็นเรา
เออให้เป็นตัวผมเอง แต่เขาจะเอาแบบไม่รู้นะ
เขารับอยู่แล้ว
ถ้ารับก็ดีเลยครับเพราะว่า
เอางั้นลองฝากไปบอกเขาสิเอาฝากไปบอกต้นหลิวสิรับไหมถ้าพี่ยกตัวและใจให้
ฮะ เพราะว่า ตรุษจีนปีนี้สนใจรับหนุ่มตีเพิ่มไหม
เออ ต้องบอกเลยถามใคร
<laughs> ทำหลิวทำหลิว
เออ
เออหรือถามคนดูก็ได้อะ
อ่ะถามต้นหลิวแล้ว
อ่ะทำหลิวทำหลิวอ่ะ
เอออ่ะสุดท้ายพี่บิวว่าฝากหน่อย
ครับ ครับก็ฝากซีรีส์นะครับ Forever You นะครับ part ที่2นะครับก็กำลังจะถ่ายทำเร็วๆนี้นะครับยังไงก็พอติดตามมาจะได้ดูในปีนี้แน่นอนนะครับแล้วก็ฝาก ของอีก2คู่ที่เหลือนะครับมี อาทิตย์ดาวตกนะครับแล้วก็ไทเกอร์เดินหนาวด้วยนะครับผมแล้วก็เร็วๆนี้จะมีคอนเสิร์ตนะครับกดบัตรวันที่1กุมภาพันธ์นะครับมีคอนเสิร์ตวันที่22กุมภาพันธ์ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผม
โอเคค่ะ ค่ะ